วันนี้เอ่อช่องป๋ามดก็โชคดีได้มาเจอพระเอกตัวจริงเสียงจริงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีครับพระเอกวัด
สวัสดีครับเต่งเล้งเตง
คิดถึงมากเลย
คิดถึงข้าวปลาครับ
โอ้งานเข้ามาปังๆเลยนะตอนนี้รัวๆเลยรัวๆเลย
งานไหลเรื่อยๆครับ ต้องขอบคุณพี่น้อง
สุดยอด
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำ
อ่า อ่า
เอฟ ซี สาวน้อยระเบิดโชว์ด้วยนะครับที่สนับสนุนกับทีมงานเฮา
อ่า อ่า เนี่ยคือผมเห็นว่าตั้งใจมากเลย สุดยอดเลย
ครับ
พูดแล้วแบบว่า โอ้โหมันพลิกสถานการณ์ได้แต่บอสบอสเขามองการไกลไงต้องยอมรับวัดเลยว่า คือทุ่มสุดตัวทั้งหัวใจทั้งร่างกายตอนซ้อมนี่เห็นเลย ชัดเจนมาก สุดยอดเลย ผมโอ้โหเห็นวัด ไม่มีเวลาแล้วก็ ยืนหยัดปังปังดัง ๆพระเอกวัดของทุกคนของเพื่อนร่วมงานทุกอย่างต้องยอมรับเลยว่าเป็นบุคคลที่เพื่อนฝูงรักมาก
ครับเตง คร
แต่พออ๋อมัแอมสายใยอะไร
บ
โอ้ยกวนครับเองเนี่ยจิตใจผูกมัดกับวัดจริง ๆ ก็ขอขอวัดนี่ปังๆดังๆนะครับผมด้วยใจจริงนะวัดนะ
ขอบคุณครับ
มีอะไรฝากแฟนคลับ เอฟ ซี วงหนึ่งหน่อย เพื่อนร่วมงาน
ไม่ฝากอะไรมากยังรักและคิดถึงเหมือนเดิม
อ่า
ว่างๆเดี๋ยวไปหา
โอเค ขอบคุณมากครับวัดครับ
คร
สวัสัดีครับ
บ
ปังๆครับวัด โอเค
ป้าสวัสดีค่ะ
นี่เราก็ต้องถ่ายพระเอกวัดแล้วก็ต้องมาถ่ายน้องน้ำหวานนะ
เรามาเป็นคู่ใช่ไหมคะป๋า
อ่าครับผมกำลังปังกำลังโอเคเลยน้ำเสียงเนี่ย สมแล้วที่เป็นนางเอกวงสอง
ขอบคุณค่ะ
นะแล้วก็นิสัยก็ดีมากอ่อนน้อมถ่อมตนกิริยามารยาทนี่ต้องน้ำหวานเลย ต้องยอมรับเลยนะ มีอะไรฝากแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยบ้างครับ
ฝากค่ะ ฝากคือเก่าคือเดิมค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ ฝากน้องน้ำหวานนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นจังคนน้ำแน่กันแล้วกันค่ะสำหรับสาวน้อยสองมือนี้เราเล่นอยู่ที่อำเภอปลวกแดงนะคะ งานเบียร์บ้านฉันนะคะจังหวัดระยองผู้ใดอยู่ไกลนะคะมือนี้มาให้กำลังใจสาวน้อยหนึ่งละค่ะทีมงานพระเอกนางเอกสาวน้อยวงหนึ่งแล้วก็สาวน้อยวงสองนะคะ วันนี้มาแบบมินิคอนเสิร์ตมาให้กำลังใจกันหลายๆนะคะ
ครับผม เป็นกำลังใจป๋ามดเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยรักน้องน้ำหวานนะฮะเป็นคนที่น่ารักมากกิริยาหรือว่ามารยาทเขานี่ต้องยอมรับต้องยอมรับจริงๆโอเคนะปังๆนะจ๊ะโอเคครับสวัสดีครับเนี่ยบรรยากาศครับผมทั่วไป โอเคครับผมนี่ครับบรรยากาศทั่วไป
สาวน้อยลำเพลินโชว์จากโกโก้ทั้งเอาทั้งแสบสาวน้อยลำเพลินโชว์จากโกโก้ทั้งเอาทั้งแสบส่งเสริมลำเพลินไว้ห่างเอินอีสานบ้านเฮาฝากเสียงวอนพ่อให้พี่น้องเฮาเมตตาปราณีให้พี่น้องเฮาเม โอ้โหเด้นะมาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่ามาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่าสมกับเงินหัวเก่าไปตามมา ยังกับมาคุณงานการแสดงยังกับมาคุณงานการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้ก่อนเสียไว้ ซอยกัน นอนเสียไว้ สวัสดีครับส่งต่อศิลปินนางเอกสาวน้อยฮักแพงวัดละพ่อ
เราให้สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีกันแล้วกัน ลาเจ้าเปิดทาง ลาเจ้าเปิดทาง มันอุกเอาทางติดไหม ลาคิดถึงชายคนน้อยที่จอดสายเสน่ห์ ลาพัดบ่มีใจแล้วอย่างน้อ จังมาลำให้คิดน้ำแต่ทางทางน้ำตาหน่อยบ่เศร้า ลาพัดบ่มียา ให้เป็นข้าวคนถามหา และตั้งใจละมา เพื่อ หรือว่ามา แต่ลูกลอ สวัสดีพี่น้องทั้งยาโสน้ำกันแล้วกันจ้า เอาช่วงนี้เป็นน้อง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 กันแล้วกันนะ โอ้ยได้เช้าเดี๋ยวตาไม่ทำหลังเดี๋ยวตาไม่ทำหลังน้ำหาน้ำหา วัดปักยังไงยังก็นาฟังคำสารมาไว้ปะทองเที่ยวมาต้อยหน่อยลงมาลำเที่ยวมาต้อยหน่อยลงมาลำที่จะข้ามพี่เบามาลงใส่กันจะลืมเธอโดนตาเป็นแถวเดี๋ยวพวกแววสายตา ฟังจะคุณเปิดโตมาทางใจฟังจะคุณเปิดโตมาทางใจไม่ได้หาที่จอยสายแถววงอามาแต่อยากจะแค่ลงปากจะบอกรักจะบอกว่าห่วงหายังจำเรื่องความที่บอกเมื่อกี้นั้นมาหลอกเรียกมาหลอกใจตาผมมาแล้วก็มาแบบเดิมมาลงให้ลงทับเพียนก็เรียนทุกวิชาที่อยากก็มาเติมน้ำตาเจ็บก็มาเติมน้ำตาจะได้บอกบอกลานั่งนอนใจ ให้ข้าน้ำตาห้องไปถึงที่ได้ข้าน้ำตาห้องไปถึงว่าแต่เราอายว่ามาไกลใจซ้ำแย่ดังบังจะได้ห่างมาเน่หรือว่าเป็นอี ที่บอกว่าของอายใจเอ้ยใจใจอาจารย์ทำอะไรลืมส่งใจเอ้ยใจใจอาจารย์ทำอะไรลืมส่งลืมไปหลงพโยจะลืมน้องผู้คอย มาจะลอยไปกับความสมวนที่ลมมาช่วยบอกข่าวคนไกลเขาว่าไงได้อายแกห่วงงานเรื่องสัญญาไปป่าหน้าไรขันว่าขันอายบ่สนใจขันว่าขันอายบ่สนใจแล้วพี่เลยสิไปเที่ยวใช้เวลาคนผู้ท่าน้ำตามาหงหน่วยคนผู้ท่าน้ำตามาหงหน่วยบอกเขาเลยเขายอมมาลืมน้องผู้คอยไปที่จอยมาแล้วไปใจนี่เข้ามาสิเคยว่าตัวกันมันลอยผมไอ้ผมผมไอ้คนมาจากผู้ผมบักเกลือผมไอ้คนมาจากผู้ผมบักเกลือกันบอกเพื่อนละอายเข้ามาไก่ใหญ่แดงหรือวังแรงกันเนาะพี่บังใจหรือวังแรงกันเนาะพี่บังใจงานตะไหลคุ้มทางที่เธอบ่มาพอบ่เอาพี่ชายบ่มาพอ
สวัสดีต่อที่พระเอกคุณเสียงออกสกายน้ำตาทองลำเพลินโชว์
สการแนะนำสวัสดีพี่น้องครับ โอ้ยนอนไอ้สิคนห้องโอ้เสียงมวน ดูไหมนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมาเยืนซึมส่งเสียงสะเอื้อนแทนคำที่อยู่ เสียงเขาหัวมามาเยอะควันเอ้ย เสียงเขาหัวมามาเยอะควันเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า จดจำสาวที่เขาหลังให้การดาที่ขอเอาน้ำตาเทียนน้ำคำนั้นให้นา เออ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 จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนา อันตัวไอ้มันขอตายตับเจออันตัวไอ้มันขอตายตับเจอเจอแต่นั้นของไอ้หัวใจได้ชัดใจโลกที่ไรมีแต่ผิดหวังไม่ฝันฟังปีหากันคนบ่มีใดถึงจังใดก็ที่ทนทนกันก็ขอหันไปหอดจะน้องเสียจะต้องขอโทษน้องผู้เดียวหักคนเมียวไปแห่งเหี่ยวหักเขาเขามาทีหลังแต่ก็ได้ไม่รักกูเอาถ้าสู่พี่ขอเป็นทางผ่านเอาถ้าสู่พี่ขอเป็นทางผ่านในสองตาเธอน้องพี่ขอหอมสะพอนเสียงอ่อนวอนมาจากพี่ก็จริงต่างผู้หญิงคนสวยเมื่ออยู่มาก่อน โลกปีน้ามาก่อน ชอบหมอนที่เธอวางขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจากผู้ผิดหวังคือสะอื้นสั่งจงฟังดีดีเจ้าสุขีสวัสดีไม่ต้องเจ้าสวงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกว่างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังจะนำในความหวังดี
ครับแฟนคลับเอฟ ซี ครับ ครับ
ลาแล้ว